สวัสดีค่ะ พิงกี้นะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ช่วงนี้ตากแดดบ่อยเลยรู้สึกว่ามีรอยฝ้าขึ้นนะคะ แล้วก็ใบหน้าเนี่ยรู้สึกว่าผิวหมองคล้ำ แล้วก็มีรอยสิวจางๆ ตรงบริเวณแก้มด้วยนะคะ จึงตัดสินใจมาทำ Dual Yellow ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ คุณหมอคะ Dual Yellow นี่คือช่วยเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ค่ะก็ตัวเลเซอร์ Dual Yellow นะคะก็จะมีความพิเศษตรงที่เครื่องนี้นะคะมันจะมีถึงสองความยาวคลื่นด้วยกันนะคะถ้าเทียบกับเลเซอร์เครื่องอื่นเนี่ยปกติมันก็จะมีแค่ความยาวคลื่นเดียวใช่ไหมคะทำให้อาจจะรักษาได้แค่รอยดำอย่างเดียวหรือว่ารอยแดงอย่างเดียวแต่ว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยค่ะด้วยความที่มันมีถึงสองความยาวคลื่นเนาะมันก็เลยจะช่วยได้ทั้งเรื่องรอยดำแล้วก็รอยแดงนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกรอยแดงจากสิวเนาะหรือว่าจะเป็นพวกเรื่องหน้าหมองคล้ำพวกฝ้ากระก็สามารถช่วยได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนาะมันก็ยังจะช่วยไปพวกกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวหนังได้ด้วยค่ะ แล้วก็พวกเรื่องสิวอ่ะก็สามารถช่วยได้ด้วยนะคะเพราะว่ามันก็จะไปฆ่าพวกเชื้อสิวที่มันมีอยู่ในชั้นผิวหนังอะค่ะ
ค่ะ แล้วของโรงพยาบาลเลอลักษณ์นี่แตกต่างจากโรงพยาบาลอื่นยังไงบ้างคะ
ก็ของเรานะคะก็มั่นใจได้เลยเนาะว่าใช้เครื่องที่แท้แน่นอนนะคะแล้วก็ทีมแพทย์นะคะของเราก็มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญในการทำค่ะ
ค่ะ แล้วเราต้องเตรียมตัวอะไรมาก่อนไหมคะ ก่อนที่จะทำอะค่ะ
ก็ปกติเนาะเครื่องนี้เนี่ยก็จริงๆก็ไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรมากเนาะตามปกติเลยนะคะก็แค่อ่าหมออาจจะแค่อยากจะให้เลี่ยงพวกการใช้พวกสารที่มัน ผลัดเซลล์ผิวไปก่อนนะคะอย่างเช่นถ้าสมมุติปกติเราใช้พวก เอ เอช เอ บี เอช เอ หรือว่าพวกยารักษาสิวต่างๆอะค่ะพวกนี้ก็ควรจะงดก่อนที่จะมาทำเลเซอร์ตัวนี้นะคะ
แล้วต้องใช้ระยะเวลาทำหรือความถี่ในการทำนี่บ่อยแค่ไหนอะคะถึงจะเห็นผลนะคะ
อืม ก็ปกติแล้วเนี่ยจริงๆแล้วสามารถเห็นผลได้เลยในครั้งแรกหลังจากที่ทำไปนะคะประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็สามารถเห็นผลได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำต่อเนื่องเนาะทุกประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ทำหนึ่งครั้งนะคะทำต่อเนื่องประมาณ สี่ถึงหก ครั้งค่ะก็จะสามารถเห็นผลได้ดีเลยค่ะใบหน้ามันก็จะสว่างสดใสขึ้นนะคะแล้วก็พวกรอยดำรอยสิวอะไรก็จะดูจางลงชัดเจนค่ะ
แล้วหลังจากทำเราต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จริงๆเลเซอร์ตัวนี้นะคะก็เป็นเลเซอร์ที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนมากเนาะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยก็แค่อาจจะต้องแบบว่าควรจะงดแสงแดดนะคะแล้วก็อ่าทาครีมกันแดดสม่ำเสมออะค่ะเท่านี้ก็จะช่วยได้แล้วค่ะ
อือฮึ
ตอนนี้คุณพิงกี้รู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะรู้สึกอุ่นๆค่ะ
อืมอันนี้ไม่ร้อนไปเนาะ
ไม่ค่ะ
ค่ะก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะคะกับการทำ Dual Yellow นะคะคุณพิงกี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการทำครั้งนี้
ไม่เจ็บเลยค่ะสบายแล้วก็ชิลมากเลย
อืมมีแบบร้อนๆอะไรมีไหม
<laughs> ไม่มีเลยค่ะก็แค่อุ่นๆค่ะ
อืมไม่มีเนาะ ค่ะก็สำหรับใครที่สนใจจะทำ Dual Yellow นะคะก็ไม่ได้ต้องกังวลใจอะไรไปเนาะเพราะจะเห็นได้ว่าก็สบายมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้ต้องแบบทายาชาอะไรก่อนเนาะมาถึงก็ลงเจลแล้วก็สามารถทำได้เลยนะคะก็สำหรับหลังทำนะคะก็รบกวนคุณพิงกี้ก็อ่าให้หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะแล้วก็ทาครีมกันแดดเป็นสเอ่อเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และนี่นะคะคือผลลัพธ์หลังจากทำ Dual Yellow ทันที เดี๋ยวอีก เจ็ด วันจะเป็นยังไงมาติดตามกันนะคะ ยังไงขอฝากช่องทางการติดต่อของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ตามข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ใครที่สนใจอยากทำ Dual Yellow นะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาโรงพยาบาลเลอลักษณ์ที่แผนกผิวพรรณและเลเซอร์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ